แล้วตอนนี้แฟนไปอยู่ไหนไปกรีดยางเหรอไม่ได้ดู
ค่ะกรีดยาง
ก็
วันที่มาถึงนี่ประมาณวันที่6ค่ะ
6 สิงหานะ
ค่ะ
แล้วก็กักตัวที่บ้าน
ค่ะ
แล้วก็กักตัวแล้วไม่มีอะไรก็ปลอดภัยนะ
ไม่มีอะไรค่ะ
แล้วแฟนตอนนี้แฟนกรีดยางอยู่
ค่ะกรีดยาง
แล้วตัวคุณแม่ทำอะไร
ก็เข้าบ่อบ้างค่ะ ก็ดูลูกบ้าง
บ่อคืออะไรบ่ออ๋อนี่นะไอ้ที่ไปเก็บขยะแล้วเป็นไงรายได้เป็นไงบ้างค่าบ่อ
บ่อขยะเนี่ยค่ะใช่ค่ะ ก็
พออยู่พอกินพอ
พอได้ ค่ะ
ได้เนาะ
ก็ค่ะ
พอได้เนาะ วันนี้ไอ้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะ นี่ก็มีผมพมจ.นี่ท่านผอ.ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งนั่น หัวหน้าบ้านพักเด็กครอบครัวซึ่งจังหวัดเรามีอยู่3หน่วยหน่วยเล็กๆเลยอบต.ศรีสองลักษณ์มาเยี่ยมนะให้กำลังใจได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะก็เดี๋ยวก็ไม่ไรทำมาหากินมาเยี่ยมมาให้กำลังใจนะจากด้วยความห่วงใยจากกระทรวงพม.นะก็สู้ต่อไปเดี๋ยวอีกไม่นานเท่าไหร่หรอกสถานการณ์มันคงคลี่คลายขึ้นเนาะมันได้ประกอบอาชีพทำมาหาเลี้ยงครอบครัวต่อไปนะ วันนี้ก็มีของเล็กๆน้อยๆมาให้นะไม่ให้เอามาให้เอาบรรเทาช่วยกันไปก่อนเนาะ ก็เป็น มาท่านประธานสภาท่านนายกมาเลยครับ
เอาอย่าเอาออกลูก
ท่านจะจับนะจับเนาะ
เอามองกล้องลูก
ก็ เอาไปบรรเทาเนาะถ้ามีเดือดร้อนเรื่องอะไรก็แจ้งทางท่าน ทางอบต.เขาเนอะทางท่านผู้ใหญ่ก็ได้นะแจ้งผ่านไปเดี๋ยวเขาคงมาดูแลนะเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วเนาะโอเคครับ ท่านหัวหน้ามอบต่อ
ครอบครัวเป็นยังไงบ้าง ได้รับผลกระทบจากโควิดยังไงบ้าง
ก็ลำบากนิดนึงอะค่ะ บางทีก็นมลูกอะเนาะค่ะ
อืม
ก็พ่อทำงานคนเดียวอย่างเงี้ย
ได้เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดไหม
ได้อยู่ค่ะ
แล้วมันดีขึ้นไหม ได้เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด
ก็พอใช้อะค่ะ พอได้มาซื้อนมซื้อแพมเพิร์สอะค่ะ
อืม นอกจากนั้นแล้วได้รับเงินอะไรอีกที่ให้การช่วยเหลือจากกระทรวงพม.
ก็มีแต่ก่อนก็มีไปรับ
เงินสงเคราะห์เด็กใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วช่วยเราดีไหม ครอบครัวเราดีขึ้นไหม
ก็ดีค่ะ ก็พอได้ใช้อะค่ะ